ครับมื้อนี้นะครับเนาะ เข้ามาสวนนะครับพาพี่น้องมาเบิง เงาะครับ เงาะเริ่มออกติดดอกหลายแล้วครับช่วงนี้ นี่สำหรับต้นนี้นะครับก็สิคือมันออกก่อนเขา นะครับ มันบานแล้ว ก็บานแต่บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะครับว่าสิติดบ่ นะครับนี่ เงาะอยู่สวนนะครับ ช่วงนี้ก็ บานหลาย นะครับต้นนี้บานก่อน แต่เบิ่งติดมันสิเป็นจังไดเนาะครับเพราะว่าอากาศร้อนคัก ร้อนคักร้อนเนี่ยนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นที่เริ่ม ออกดอกนะครับ เพราะช่วงก่อนหน้านั้น มันบ่ทันได้ยืดปานนี้นะครับนี่ เออพอตอ เริ่มมีตุ่มขึ้นมาจักหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็เลยได้ให้น้ำ ให้เราจะให้น้ำช่วงนี้ที่ให้ ตอนแรกนี่ให้ลองเบิ่งก่อนนะครับให้ไปมือหนึ่ง แต่บ่ได้ให้หลายครับบ่ถึงขั้นแฉะ ให้ด้วยแบบระบบสปริงเกอร์นะครับนี่ ทุกต้นนะครับก็ให้ไว้ มือหนึ่ง อ่าแล้วก็เว้นไปจักมือหนึ่ง แล้วก็มาให้อีก นะครับ แต่เฮาให้บ่ทันได้ถึงให้มันแฉะเนาะครับถ้าเฮาให้หลาย นะครับ มันสิออกเป็นใบ อันนี้ก็ ก็เลยให้ ช่วงนี้สิให้ เว้นมือไปก่อนนะครับเนาะ อืมก็เริ่มติดหลายแล้วครับติดหลายต้นแล้ว นี่ครับเงาะ ครับอยู่สวนตาลัยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงแรกนั้นคิดว่ามันสิบ่นั่นก็เลยเลยเริ่มให้น้ำเนาะครับ ให้น้ำ ตอนแรกมาให้ทุกมือแต่ให้หน่อย นะครับช่วงนี้ก็เว้นนะครับบ่อยากให้มันแฉะหลาย กะว่าสิให้มัน พุ่นล่ะครับดอก บานเต็มที่แล้ว ติดหน่วยแล้วเราจังค่อยสิ เออให้น้ำหลายๆติดหลายคักครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่ที่ปลูกไว้ทั้งเบิดนะครับนี่ ประมาณสิบหกต้นนะครับ ออกดอกเกือบเบิดครับ นี่นี่ก็ออก บางอันนี่เขาไปให้น้ำบางมันบ่พร้อมกันนะครับ เนาะบ่พร้อมกันก็เลยก็มียอด แต่ว่าเป็นยอดออกมาปั๊บพอเฮาให้น้ำมันก็แซง ยอดขึ้นมาเป็นดอกครับ นี่ครับ นี่ บางหันมันเป็นเป็นเป็น เป็นใบอ่อนเนี่ยครับ ก็เลยให้น้ำอัดน้ำเข้ามาจักหน่อยหนึ่งมันก็เลยเป็นยอดแซมขึ้นมานะครับ เพราะว่าเงาะนี่เพิ่งเป็น บางต้นน่ะมันเป็นนะครับปีที่แล้วนี่มันอายุได้ อ่าเข้าสี่ปีนะครับมันสามปีที่แล้วนี่ ติดบ่หลายครับ มันฮ้อนหลายก็เลยบ่ค่อยติด แต่ว่าปีนี้เฮามาฮู้วิธีการเนาะครับว่า เพราะช่วงที่มันเกิดใบแก่นะครับมันจะเป็นเฮาให้ปุ๋ยเนาะครับเฮาให้ปุ๋ย ช่วงมันเป็นยอด อ่อนน่ะเฮาก็เริ่มให้ปุ๋ยฮู้แล้วว่าหนาวมานี่ เออเดี๋ยวเงาะก็ต้องออกดอก ให้จนว่ามันเป็นใบแก่นะครับ พอถ้ามันเป็นใบแก่ปั๊บ ผมก็เลยงดน้ำเนาะครับ งดน้ำ งดน้ำเบิ่งใบเนาะครับวิธีการงดน้ำเงาะที่มันได้ใบแก่คือใบตันแล้ว คือจั่งกับทุเรียนล่ะครับ เมื่อใบตันแล้วปั๊บ เราก็งดน้ำงดน้ำจนว่าใบภายในของมันนะครับ มันจะออกใบสีเหลือง ถึงขั้นที่จะให้มันแห้งนะครับ ใบเป็นสีเหลืองแล้วปั๊บ <coughs> ก็หลายมื้ออยู่เลยครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละผมงดไว้ ทุกต้นเลยนะครับ อืม พอจากนั้นปั๊บ ก็เลยเลยให้น้ำครับให้น้ำเฮามาให้ก่อนอย่าเพิ่งให้หลายครับให้ออยมันนะครับ อืมให้ออยมันเพื่อจะให้มันแทง แทงดอกนะครับ มันจะออกมาใบมันจะออกเป็นนี่แหละครับเหลืองๆพอจะไปเบิ่งปลายมันจะเป็นตุ่มๆสีน้ำตาลขึ้นมาน้อยๆนั่น เออเฮาตอน ก็เลยเบิ่งว่าเอ๊ะมันสิขึ้นเป็นยอดหรือเป็นดอกเนาะเฮาก็เลยค่อยๆให้น้ำเด้อครับให้ไปปั๊บ เออเฮาก็งด มื้อนึงมาเบิ่งอาการมัน ให้น้ำเฮาก็บ่ต้องไปให้หลาย นะครับให้พอมันซุ่มๆพอมันเอ่อกระตุ้นมันไว้อย่าให้มันแห้ง นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งอีก ก็ให้อีกนะครับ ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้บ่กี่มื้อหรอกครับมันจะแทง ดอกของมันออกมานี่ครับสูงยาวขึ้นมาทันทีเลยนี่ครับ มันจะสูงยาวขึ้นมาเลย นะครับทุกต้น ขึ้นมาพร้อมกัน ช่วงนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่ครับนี่ ให้ด้วยน้ำนะครับเป็นสปริงเกอร์นะครับเป็นสปริงเกอร์ นี่นะครับ บางอันที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยเฮามาให้น้ำมันมันเป็นยอดอ่อนมันก็ขึ้นเป็นดอกขึ้นมานะครับเป็นสปริงเกอร์ตอนนี้ ผมยังใช้สปริงเกอร์ตัวเดียวนะครับเพราะมันก็กว้างคือกันนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้ง นะครับนี่นี่บางต้นหมู่นี่ นะครับมันจะบ่สูงนะครับเพราะ ผมจะตัด ยอดมันไว้บ่ให้มันสูงนี่ครับมันเริ่มแทงขึ้นสูง ไงนะครับ ออก หลาย นะครับนี่มันยังเป็นดอกจูมอยู่ ช่วงวันผมก็ได้ให้นะครับพวก เอ่อ ปุ๋ยทางใบ นะครับ ผมให้ปุ๋ยทางใบบวกแคลเซียมโบรอน เอ่อแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ใส่ ยาเชื้อรานำ นะครับ ใส่ยาเชื้อราเพื่อป้องกันราจังหน่อยหนึ่งก่อน นะครับ ก็เริ่มออกหลายแล้วครับพี่น้อง เงาะ แต่บ่มีหยังผิดพลาดนี่ละ เออคือสิ ได้ผลอยู่ครับนี่ครับดอก กำลังเป็นดอกตูมนะครับ มันบ่ทันได้บาน นะครับเดี๋ยวนี้ให้น้ำอยู่ครับตัวนี้ที่ให้น้ำไป ฉ่ำๆนะครับเฮาเบิ่งเอาบ่ถึงขั้นที่ว่าที่ให้ ฉ่ำหลายนะครับผมจะให้อยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ มาเว้นรอนะครับรอมือนึงหยุดมือนึง นะครับเว้นมือนึงก่อน อีกจักหน่อยนึงดอกมันเริ่มบานเต็มที่เฮาก็ต้องให้ขึ้นไปตามลำดับของมันนะครับ มันดอกเสมอกันเบิดเลยครับรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับ นะครับเงาะ นะครับอยู่สวน ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้ฉีดบำรุงนะครับ นี่ เป็นดอก ครับพร้อมกันเบิดเลยครับมามีต้นเดียวนะครับที่เป็นกร ที่ให้พี่น้องได้เบิ่งไปจุดนั้นแล้วนะครับ นี่ดอก บางคนว่าเอาตัวผู้ตัวหยังเฮ็ดเชื้อตัวผู้มาบ่นะครับ เพราะทุกปีเขาบ่ค่อยได้ใส่หรอกครับมันมีต้นหนึ่งคือตัวผู้แต่บ่แน่ใจคือกันครับมันบ่ค่อยเป็นดอกนำเขาเป็นน้อยๆ แต่มันเป็นดอกหลังเขานี่ครับ ช่อมันจะยืดขึ้นเพราะเขาให้น้ำแล้ว เขาต้องให้น้ำ ต่อไปก็ให้ เกือบทุกมื้อแหละครับแต่เขาบ่ต้องไปให้มันหลายนะครับ ตอนนี้เขาเว้นดูอาการดูดอกของมันก่อน พอหลังจากนั้นมันก็บ่ค่อยยืดนะครับผมให้แคลเซียมโบรอนนะบวกกับปุ๋ยทั้งใบน้ำแน่นะครับปุ๋ยบำรุงดอกเนาะว่าซื่อหรอกครับบ่แม่นทั้งใบดอกเป็นปุ๋ยบำรุงดอก นะครับเป็นพวกเอ่อ ธาตุรอง นะครับบวกผสมกันไปกับแคลเซียมโบรอนลองเบิ่งเพื่อให้ ให้เร่งการเจริญเติบโตนะครับให้มันออกดอกติดผลกันหลายๆนะครับนี่ครับ น้องเบิ่งดอก หนาครับเป็นรุ่นเดียวกันเบิด นะครับเบิ่งถ้าว่ามันจะติดบ่ นะครับสวนนี้ก็อยู่ที่บ้านดอนล่างนะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสวนตาไลนะครับ เงาะปีนี้สิเป็นปีแรกครับ ปีที่แล้วมันบ่ติดนี่ครบเข้าสี่ปีพอดี นะครับสี่ปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นดอก นะครับ ดกครับ ดกหลาย นะครับ จะได้เห็นได้ชมนะครับพูดแล้วครับหลายๆต้น นะครับเป็นคือกันเบิด นะครับ โอ้ก็ต้องรอเบิ่งนะครับว่ามันจะติดดอกติดผลส่ำใด นะครับก็แค่แต่เฮาได้วิธีการดูแลมันนะครับคือการให้น้ำอย่าให้ขาด นะครับนี่ อันนี้เพิ่งเป็นใบแคลเซียมโบรอนนะครับติด ติดติดใบอยู่ในฉีดเมื่อวานนี่ บำรุงดอกบำรุงใบมันจังหน่อยนะครับ ถ้าเฮา เอ่อสนใจน้ำอย่าให้ขาด พืชที่บ่การน้ำ กับต้องการน้ำหนักคือกันนะครับช่วงที่มันให้ผลผลิต นะครับหลายนะครับ พี่น้องติดตามนะครับเนาะได้เห็นนำกันนะครับ เงาะในสวนนะครับ สิบห้าต้นลองเบิ่งมันสิได้ผลตำใดเดี๋ยวให้ออกช่วงติดผลนะครับ เดี๋ยวจะมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับสำหรับที่นี่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นำกันเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เบิ่งในสวนในไร่นำกันนะครับกับเงาะสวนเงาะมีสิ่งดีๆมาแนะนำจังใดก็ แนะนำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับเนาะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับสวัสดีครับ